เอาใหม่ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Gunpla Builder by A นะครับ วันนี้กันพลาที่ผมจะรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันก็คือตัวนี้ Master Grade Gym Sniper ทู นะครับ เจ้าสุดยอดนักแม่นปืนของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาสักพักใหญ่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้รีวิวให้หลายๆคนชมกันนะครับ จนทวงกันมานะครับกระหน่ำกันเลยว่าเมื่อไหร่ผมจะรีวิวสักที อ่ะ ก็รีวิว แล้วณบัดนาวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเจ้า Gym Sniper ทู ตัวนี้นะครับ มันจะเท่แค่ไหนนะครับ ลุย ชา อันนี้เป็นแผงทั้งหมดของเอ่อ Gym Sniper ทู ตัวนี้นะครับ ก็แผง runner จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบหก แผงนะครับ สีสันก็หลากหลายเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ สีเทาๆก็จะเป็นโครงในนะครับ ก็ตัว สีฟ้านี่จะเป็นเกราะด้านนอกนะครับ ก็ จะเป็น ฟ้าอ่อนๆนิดหน่อยนะครับ มือนะครับ มือ มืออันเนี้ยนะครับ จะให้มาแบบ เป็นหล่อแข็งมาเลยนะครับ เอาไว้ล็อกปืนได้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าถ้ามันเป็นมือแบบเป็นข้อนิ้วแบบขยับได้เนี่ย บางทีมันอาจจะล็อกปืน ปืน sniper เนี่ย ไรเฟิลเนี่ยอาจจะล็อกไม่อยู่นะครับ ก็เลยให้มาเป็นแบบแข็งอย่างนี้เลยนะครับ ก็มันอาจจะเหมาะกับตัวกันพลาตัวนี้มากกว่านะครับ อันนี้เป็นปืน ก็จะเป็นชิ้นสีเขียวนะครับ ทั้งชิ้นแบบนี้ สติ๊กเกอร์นะครับ ให้มาสามแบบนะจ๊ะ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ใสนะครับ สติ๊กเกอร์ใส นะครับ แผ่นก็ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ ก็ปานกลางนะครับ ส่วนนี้เป็น dry decal หรือว่าสติกเกอร์ขูดนั่นเองนะครับ และสุดท้ายก็คือสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ ดวงตาแล้วก็เอาไว้ติดที่ปืนนะครับ ผมเดาๆนะครับ
สำหรับหุ่น Gym Sniper ทู ตัวนี้นะครับ ก็เป็นหุ่นที่ปรากฏอยู่ในแอนิเมชันเรื่องกันดั้มนะครับ ก็จะเป็นในช่วงเวลาสงคราม หนึ่ง ปีนะครับของกันดั้มแล้วก็ซีออนนะครับ ตัวหุ่นเนี่ยก็มีพื้นฐานเดิมมาจากจิมนะครับ แต่ว่าก็ถูกปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ เพื่อใช้ในภารกิจเฉพาะทางนะครับ ซึ่งภารกิจของ Gym Sniper ก็ตามชื่อมันเลยนะครับ ก็คือการส่องกระบาลคู่ต่อสู้นั่นเอง อาวุธของมันนะครับ ก็คือปืนไรเฟิลนะครับ sniper rifle ที่ยิงได้แม่นยำนะครับ
Gym Sniper ทู Master Grade ซึ่งออกในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ใช้
โครงนะครับ แล้วก็แผงหลายแผงที่เป็นของ Master Grade Gundam เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ
ที่เห็นอยู่นี่คือ Pilot ที่แถมมากับตัว GM SNIPER ทู ตัวนี้นะครับ ก็จะมีมาให้ตัวเดียวนะครับ เป็นท่านั่งนะครับ ยองๆนะครับ บนพลาสติกชิ้นสีฟ้านะครับ ก็ ไปทาสีกันเอาเอง รายละเอียดของส่วนโครงในนะครับ ที่เป็นช่วงหัวของ GM SNIPER ทู ตัวนี้ ทำออกมาได้ละเอียดมากเลยนะครับ งดงามชอบมากสุดยอด ใครที่ซื้อ Master Grade ตัวนี้มาต่อนะครับ แล้วก็ตอนที่ต่อส่วนหัวผมแนะนำนิดนึงว่า อย่าลืมตัดเส้น ตัวข้างในนะครับ ที่มันเป็นที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ที่มันเป็น detail ด้านในของส่วนหัวนะครับ ไม่งั้นถ้าไม่ตัดเส้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นสีพลาสติกนะครับ ซึ่งเวลาเราต้องติดตัวพลาสติกใสๆชิ้นสีเขียวนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นรายละเอียดด้านในนะครับ คือเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับ ก็ตัดเส้นเข้าไปหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้สวยงามขึ้น ต่อเสร็จแล้วนะครับสำหรับ Master Grade GM SNIPER ทู นะครับ ก็เป็นกันพลาตัวเล็กๆนะครับ ในแบบ สเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยนะครับ ด้านรายละเอียดเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาสวยงามเลยทีเดียวนะครับ อาจจะไม่ได้มี พวกเส้นหรือว่าพวก panel line อะไรที่มันสลับซับซ้อนมากนักนะครับ แต่ว่าในด้านการออกแบบเนี่ยก็ถือว่ามีความ สวยแล้วก็เท่มากๆนะครับในแบบ Master Grade ด้วยความที่เจ้าตัวนี้มันอาจจะไม่ใช่หุ่นของจะเรียกว่าคือมันไม่ใช่หุ่นพระเอกนะครับ ดังนั้นดีไซน์มันก็อาจจะดูเรียบง่ายหน่อยนะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะ จุดขยับนะครับ แล้วก็ จุดเด่นของมันที่บ่งบอกถึงความเป็น จิมเนี่ยก็ยังมีอยู่ครบถ้วนนะครับ อย่างเช่นด้านบนตรงหัวตรงนี้นะครับ ก็ สามารถปิดได้นะครับ สติกเกอร์เนี่ยก็จะมีติดมาให้ทั้งตัวนะครับ ก็จะมีทั้งสติกเกอร์ขูดนะครับ สติกเกอร์ฟอยล์และสติกเกอร์ใสนะครับ ส่วนใหญ่ตัวจะเป็นสติกเกอร์ใสมากกว่าสติกเกอร์ขูดก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ อย่างเช่นตรงช่วงนี้นะครับเลขสองตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์ขูด ตรงเนี้ยที่เป็นรูๆตรงเนี้ยจะไม่เหมือนในคู่มือนะครับ ในคู่มือเขาจะมีการแต้มสีให้มันเป็นสีเข้มๆสีดำๆเข้าไปนะครับ แต่อันนี้ก็คือก็ต้องไปทำสีกันเอาเองนะครับ อันนี้ก็คือจุดแตกต่างเล็กๆน้อยๆ ด้านหลังก็จะเป็น backpack ก็ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นเป็นท่อไอพ่นนะครับสองอันนะครับ ตรงนี้ก็คือ beam saber นะครับสองอันถอดออกมามี อันนี้แถมมาให้ก็ติดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาวุธของ GM SNIPER ทู กันนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ Sniper Rifle นะครับ ก็คืออาวุธคู่กายของ GM SNIPER ทู ตัวนี้นะครับ การออกแบบนะครับลวดลายแล้วก็การปั้นเป็นโมเดลมาเนี่ยก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ มีความคมชัดนะครับ แล้วก็สีสันนี่ก็ทำให้ดูสมจริงนะครับ เหมือนปืนที่ใช้ในการทำสงครามจริงๆนะ ก็จะออกมาโทนสีเขียว ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์ขูดนะครับ อันนี้เป็นขาตั้งนะครับ ขาตั้งก็สามารถพับนะครับ พับมาข้างหน้านะครับ แล้วเอียงไปอย่างนี้ได้นะครับ ผมชอบนะ เออ สวยเลยนะครับ ถ้าไปทำสีเพิ่มหรือว่าทำลายพรางเพิ่มเนี่ย จะแจ่มมาก Sniper Rifle ต่อมาก็คือ Machine Gun นะครับ Bullpup Machine Gun ของจิมตัวนี้นะครับ การออกแบบก็เรียบๆง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าก็มีรายละเอียดที่สวยงามนะครับ ใช้ได้อยู่ ใส่ magazine ได้นะครับ ก็ดึงออกมาได้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ใส่ magazine ด้านบน แถม magazine มาให้อีกนะครับ สองชิ้นนะครับ ลำดับสุดท้ายนะครับก็คือ shield นะครับ หรือว่าโล่นั่นเองนะครับ จริงๆมันก็ไม่มี detail อะไรมากด้านหน้าครับ ก็จะดูเรียบๆหน่อยนะครับ แต่ว่าด้านหลังก็มีการแกะลวดลายมา แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ตัดเส้นนะครับนะครับ ก็อันนี้เป็นที่จับ ตรงนี้สามารถดึงออกมาใช้ตั้งได้นะครับ โอเค อ่า เห็นไหม ก็เท่ดีนะครับ GM SNIPER ทู ตัวนี้สูงประมาณ สิบเจ็ด เซนนะครับ อันนี้ไม่นับเสานี่นะ ก็ถ้านับเสาติดเสาตรงข้างบนหัวไปด้วยจะเพิ่มอีกเซนหนึ่งนะครับ เป็นประมาณ สิบแปด เซนครึ่งนะครับ อ่าอาตีไป สิบแปด เซนครึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นกันพลาไซส์ปกตินะครับ ในระดับ Master Grade นะครับ คือไม่เตี้ยแล้วก็ไม่สูงจนเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูขนาดไซส์ของ GM SNIPER ทู ตัวนี้จริงๆเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่แบบตัวเล็กๆเลยนะ คือเป็นเหมือนในห้องเรียนน่ะ ถ้าเราพอจะนึกออกนะครับ เราจะมีเพื่อนอยู่หลายคนเลยนะครับ เป็นหลายสิบคนนะครับ จะมีเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เราจะเรียกมันว่าไอ้ตัวเล็กนะครับ แล้ว GM SNIPER ทู ตัวนี้แหละ ก็คือไอ้ตัวเล็กคนนั้นนะครับ มันเป็นหุ่นกันพลาที่เอ่อไม่ได้มีความบึกบึนหรือว่าตัวใหญ่อะไรมากมายนะครับ รูปร่างก็จะออกตัวเอ่อเตี้ยๆ เล็กๆ ผอมๆ นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าดีไซน์มันออกแบบมาเพื่อให้เอ่อซุ่มยิงนะครับ ปืน SNIPER นะครับ ดังนั้นตัวมันเองก็จะต้องไม่ใช่กันพลาหรือว่าหุ่นยนต์ที่ตัวใหญ่เทอะทะจนกลายเป็นจุดเด่นหรือว่าเป็นเป้าให้คู่ต่อสู้สอยร่วงซะเองนะครับ เขาก็เลยออกแบบมาให้มันเป็นหุ่นยนต์ที่ตัวเล็กๆ กระทัดรัดนะครับ เจ้าตัวเล็กของกองทัพของฝ่ายพระเอกนะครับ ของฝ่ายกันดั้ม GM SNIPER ทู จุดที่สามารถเปิดปิดได้ของตัวนี้นะครับ กันพลาก็อ่ะมาดูตรงนี้ ตรงนี้เป็น cockpit cockpit ก็เอ่อเกี่ยวตรงนี้ขึ้นมา จับไม่ได้ นะครับ cockpit ก็ เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ เปิด cockpit ขึ้นมา จะปิดก็ลงไป แต่ตรงนี้มันแน่นนิดนึงนะ แน่นมากเลย ก็ อันนี้ผมก็ขูดจนเป็นรอยเลย อืม แน่นมาก ปิด อึ๊บ นะครับ เปิด โอเค เห็นแค่ขานะครับ เห็นแค่ตีน หัวไม่เห็นนะครับ หัวคนขับ ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ก็ได้ขนาดนี้เลยนะครับ ก็มีความยืดหยุ่นนะครับสำหรับ การ ดัดท่า ตั้ง action ขณะยิง sniper นะครับ มือเนี่ย มือมันจะให้มาหลายชุดอยู่นะครับ ก็เพียบเลย ผมว่า ก็ขี้เกียจนับ เดี๋ยว ก็คงมีหลายแบบนะครับ หลายสไตล์สำหรับท่า action ในแบบต่างๆนะครับ ขาเนี่ยเท้าเนี่ยข้างล่างจะเป็นแบบสามส่วนนะครับ จะเป็นหนึ่งนะครับงอได้หนึ่ง สอง และสามนะครับ ก็ถือว่าเป็นกันพลาที่มีความ ยืดหยุ่นของข้อต่อในระดับที่น่าพอใจนะครับ คือดูอย่างนี้บอกได้เลยว่า คุกเข่าได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันออกแบบมาเพื่อให้ทำท่าคุกเข่าอยู่แล้วนะครับสำหรับ G I M SNIPER ทู ตัวนี้ Master Grade สำหรับท่าเล็งยิงปืน sniper นะครับ ตามแบบหน้ากล่องเนี่ยกันพลาตัวนี้ก็ ทำได้ดีเลยนะครับ ก็คือ เหมือนหน้ากล่องเลยนะครับ อาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่ผมดัดท่าทางไม่เหมือนมากนักนะครับ พยายามให้มันคล้ายๆนะ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำได้เหมือนหน้ากล่องแหละ ด้านของข้อต่อจุดขยับอะไรแบบเนี้ยก็ดูได้เลยนะครับ นั่งคุกเข่าได้สบายเลยนะครับ แล้วก็ดูสมบูรณ์แบบมากสำหรับในท่าคุกเข่าของ G I M Sniper Master Grade ตัวนี้ จะซื้อไปเพื่อที่จะไปดัดท่าแบบเนี้ยไม่ต้องห่วงทำได้แน่นอนเท่มากนะครับ ด้านหลังของโล่เนี่ยสามารถเอาแมกกาซีนที่มันมีมาให้อีกสองอันติดเข้าไปได้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ให้ตัวจิมถือเอาไว้นะครับ หรือว่าจะ น่าจะมีที่ให้ล็อกติดกับทาง นี่ด้านหลังนะครับ เอานี่ล็อกติดเข้าไป จริงๆข้อต่อของ Master Grade ตัวเนี้ยมันมีความยืดหยุ่นมากอยู่นะครับ อย่างเช่นตรงตัวเนี่ยก็งอได้อย่างนี้เลยนะครับ อุ้ย นะครับ ก็งอได้เยอะนะครับ อืม ก็ถือว่าเป็นข้อดีจริงๆคอก็ ก็ขยับได้อย่างเงี้ยนะ ก็เยอะเลยนะครับ แต่ว่ามันจะเงยขึ้นมากไม่ได้นะ เงยมากก็ เออหลุด คือตอนแรกผมจะทำเป็นท่าแบบยิง SNIPER แบบนอนไง แม่งทำไม่ได้ <laughs> เพราะว่า มันงอ งอคออย่างนี้ไม่ได้อะตอนแรกจะทำแบบท่าอย่างนี้ใช่ป่ะล่ะ เออทำท่าประมาณเนี้ย แบบนอนยิง SNIPER อะ เออ แต่แบบพอเราจะจะเงยหน้ามันขึ้นมามันไม่ได้อะเงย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 ปุ๊บ จับเอาหลุดเลย ซะงั้น สำหรับ GM SNIPER ทู ตัวนี้นะครับ ด้วยความที่มันไม่ใช่หุ่นของพระเอกนะครับ แล้วก็ไม่ใช่หุ่นของหัวหน้าฝ่ายตัวโกง ดังนั้นรูปแบบของการดีไซน์นะครับ ของตัวหุ่นยนต์เนี่ย ก็อาจจะดูเรียบง่ายไปหน่อย เป็นหุ่นที่ตัวเล็กนะครับ เป็นไอ้ตัวเล็กของห้องเลยนะครับ แต่ว่าด้านความเท่เนี่ย ผมให้คะแนนเต็มสิบเลย คือความเท่ของ GM SNIPER ทู ตัวเนี้ยค่อนข้างถูกใจผมมากนะครับ detail มัน สมกับเป็นหุ่นเบ๊ที่ ปฏิบัติภารกิจในการซุ่มยิงนะครับ เพราะต่ออะไรที่ค่อนข้างมีความยืดหยุ่นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ สามารถ จับดัดท่าได้เหมือนตัวหน้ากล่องกันพลาแบบนี้เลยนะครับ หน้ากล่องเป็นไงก็สามารถดัดท่าทางได้แบบอย่างนั้นนะครับ เพียงแต่ว่า บางท่าก็อาจจะทำไม่ได้อย่างเช่นท่านอนที่ผมทำให้ดู เพราะว่าแม้ว่าช่วงคอเนี่ยมันจะเงยหน้าขึ้นได้บ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นท่านอนที่เราต้องเงยหน้าแบบสุดๆแล้วเนี่ย คอก็หลุด ใครที่ชอบหุ่นสไตล์แบบจิมตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สนใจที่อยากจะเอาไปจับดัดท่าเท่ๆ ซึ่งผมแน่ใจว่าพวกกันดั้มหรือว่าหุ่นตัวอื่นเนี่ย ไม่น่าจะทำได้แน่นอน เพราะว่าเพราะว่าพวกหุ่นฝ่ายพระเอกอะส่วนใหญ่เราจะรู้สึกว่าเกราะมันค่อนข้างที่จะหนานะครับ แล้วก็มีความใหญ่นะครับ ดังนั้นมันก็จะเป็นปัญหาเวลาที่จะจับดัดท่าทางอะไรที่มันค่อนข้างมีความซับซ้อนอย่างเช่นท่านั่งยิง SNIPER อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จิมตัวนี้ทำได้แน่นอน มันเป็น Master Grade ที่ราคาไม่แพงมากนะครับ ก็ประมาณพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจก็หาซื้อได้ตามร้านกันพลาทั่วประเทศไทย ราคาบอกไปแล้วตอนต้นย้อนกลับไปดูได้เลย ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรีวิวกันพลาของผมอีกครั้งนะครับ แล้วก็ดูต่อไปว่ากันพลาตัวหน้าที่ผมจะนำมารีวิวจะเป็นตัวอะไร วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อูส ไหลหลุด